รู้อยู่ข้า รุ่งฤทธิ์เกลียดที่สุดก็คืออิรสตรี เกลียดผู้หญิงทุกคนในเมื่อ กษัตริย์ของนครถ้ำ มันเป็นอิรสตรี ก็ดี วันนี้แหละ ข้ารุ่งฤทธิ์ แห่งอสูรสงคราม จะยกแสนยานุภาพ มุ่งสู่นครถ้ำ
คงอย่าไปเดี๋ยวไม่ได้กลับมานะพี่ค่ะใครไปก็ตายหมดพงอย่าไปเลยพี่ค่ะ
สั่งทหารเตรียมการ ข้าจะเดินทางมุ่งเข้าสู่นครถ้ำในวันนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้ด้วย
พี่ค่ะ ทรงพระเสด็จเลยพระพุทธทิเจ้าค่ะ
เอ อสั่งทหาร เออเออเออเร่งจัดทัพ เพื่อกำกับเออเออไพรพลเออทุกคนไป ไป
เสด็จเลยพระยาค่ะ ยกทัพอีกแล้วฉัน
ช้าก่อนไหมครับฝ่าพระบาท
โอ้โห
จะเสด็จไปไหนทำไมไม่บอกผมฉันเลย
ถูกต้องค่ะเพคะ
หาย เมื่อเย็นยังยืนเยี่ยว
ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท
ตายแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรคะ
ดูดิ อะไรมา
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เนี่ย
อะไร
ให้นี้เก็บไว้ดีมึงเอาอะไรมาด้วยเนี่ย
อะไรอะไรเพคะ อะไรอ่ะ
มึงเอาบวบมาด้วยเหรอ
อะไรอุ้ยน่าน่ารักเป็นปุยมุย
แต่ละเลว เขายิ่งเป็นข่าวอยู่อีหา
ไปไปข่าวอะไรเพคะ
ก็บวบไง
กินบวบเหรอ
ถวายบังคมพระองค์
บาบาจะเสด็จไปไหนเพคะ
นี่แกบังอาจมากเลยนะ
อย่าชี้นิ้วอย่าชี้นิ้วนะ
แน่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 
แกยกมือไหว้ฉันแต่แกกลับชี้หน้าฉัน
ชี้ตรงไหนเพคะ
ลองยกมือไหว้ใหม่
มึงบังอาจ
พระคม
โอ้โห
ชี้ตรงไหนเนี่ยชี้ตรงไหนพระองค์ครับถวายพระคมเพคะ
นี่มึงไปยืม
นี่มันเป็นเล็บขบหรือเปล่าเนี่ย
ของประหลัดหลวงพ่ออีมา
อืม
เหลืออันสุดท้ายด้วย
อันนี้กูว่าไม่ได้เรียกว่าประหลัดแล้ว
เขาเรียกอะไร
ผู้ว่าราชการแล้ว
โอ้โห
แต่ละเลวใหญ่มาก
เนี่ย
นี่ บุญเอิบ
ฝ่าบาท
ฮะ ตาเราขับรถ
หม่อมฉันชื่อลิลลี่
โอ้โห
ใคร
ชื่อของกันมาก
ลิลลี่มาเย็นมาเย็นมาเย็นยังยืนเยี่ยวกันอยู่เลยลิลลี่
ดูป่ะนะลิลลี่อ่ะ
หายก็คืนเป็นนางเอก
นึกว่าชื่อนึกว่าชื่อบุญเอิบ
วันนี้กูนึกว่ากูเป็นนางเอกลูกออกดึกเหลือเกินจริงๆกูหมดตัวแล้วนะเนี่ยเวลาเนี้ย
ลิลลี่
ฝ่าบาท
มาขวางเสด็จพี่ไว้ทำไม
หม่อมฉันอยากจะมีความในใจอยากจะมาบอกกับฝ่าบาท
มีความในใจอะไรจะมาบอก
หม่อมฉันรู้สึกว่าทุกวันนี้รู้สึกว่าเหงาหงอยแล้วก็ ง่วงไหมคะ
อ๋อถ้าคิดอย่างกู
ง่วงก็ไปนอน
ถ้าคิดอย่างกู
ฮะ
ง่วงก็ไปนอน
จังไร
บอกเลยก็แล้วกันคือว่าหม่อมฉันได้เก็บความในใจไว้เป็นเวลานานแล้วอยากจะบอกกับเจ้าพี่ว่าหม่อมฉันเนี่ยรักเจ้าพี่เพคะ
บังอาจ
เจ้าพี่ ทำไมล่ะ เราไม่ได้เป็นพี่น้องของเดีย กันนะทำไมจะรักกันไม่ได้ และที่สำคัญ
เสด็จพี่ไม่ชอบ
ทำไม
ใช่
บอกเลยว่าพี่เกลียดผู้หญิง
นี่หามาเล่นลิเกแล้วหามาดำนาเนี่ย
ทำไม
เกี่ยวเข้าดีดเว้ย
เล่นเร็วๆเช้าจะไปต้องไปละข่ายอีก
พวกมึงนี่หากินทุกอย่างเลยเนาะ
ลงข่ายไว้
ออกไปไกลๆอย่ามายุ่งกับเสด็จพี่เสด็จพี่จะยกแสนยานุภาพไปนครถ้ำ
รักหน่อย ก็ก่อนไปขอสักทีหนึ่งก็ได้ไม่รักก็ไม่เป็นไรเนาะ
ฮะ ขออะไร
เนี่ยอย่างนั้นน่ะ
ไม่
นิดนึง
บอกให้ไปไกลๆยังไง
จึงหนึ่ง
อะไร
กินบวบอย่างเดียวก็ได้
ชอบจังเลยบวบอะ
ถ้าพี่มีบวบไหมรักหน่อยนะ
ใครเขาปลูกวะ
นุ่นติดที่ไอ้นู่นนุ่นบวบนุ่น
ไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ไปไม่ได้หรอ
บอกว่าอย่ามายุ่งกับเสด็จพี่อะไร
จับซี
จับอะไร
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวถุงเท้าหลุด
เฮ้ยแต่ละเลวกูทำลงมาแล้วจับซีจับซีจับซี
เฮ้ย
คุณยังดีพี่ไม่สนอีกหรือ
จ๋าจ้า จ๋าจ้า
จับซีพี่ไม่ต้องอ้อมมือ
ว้า
อุตส่าห์ตื้อให้พี่จับฟรีๆหนูไม่ร้องไม่ต้องกลัวรับรองชัวร์ไม่ต้องทิ้งวิ่งหนี หนูจะให้
อะไร
พี่ฟันฟรีรับรองดีว่าไม่มีปัญหา
ไม่เอา
เด้งดีเด้งดีเด้งดี
อันเนี้ย
คุณอย่างนี้เด้งดีหนักหนา เด้งมันเชื่อไหมพี่จ๋า
จ๋าจ้า เฮ้ยเฮ้ย
อุตส่าห์ท้าให้พี่เจ้ากินเจ้า หนูไม่รอไม่ต้องเกรงดูเอาเองไม่ต้องอายใครเขา
โอ้ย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 
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ว้ายเลอะเลย
ตายแล้ว
อร่อยไหมประสิทธิ์
ใครว่าของกุ้งเล็กหนูไม่เชื่อค่ะแม่
ทำไมอ่ะ
ไม่เท่าแขนก็ต้องเท่าขาเนี่ยแหละ
เท่าไหน
เฮ้ย
หัวเข็มขัดหัวเข็มขัด
หัวเข็มขัด เด้งดีเด้งดีเด้งดี
ไม่ต้องพูด
หุ่นอย่างนี้เด้งดีหนักหนา
บอกว่าอย่ามายุ่งไง
จ๋าจ้า
เด้งมันเชื่อไหมพี่จ๋า อุตส่าห์ให้พี่จับกินเจ้าคนไม่รู้ไม่หรอไม่ต้องแกรง
ไม่เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ้าพี่
เอ้า แม่ไปยั่วไม่พอมึงจะขโมยตังค์เขาเหรอป้าติด
นั่นแน่พระเอกไหวกว่ามึง
กูไม่ได้คอยตาม
โอ้โห
ออกไปจากตำหนักของเสด็จพี่เดี๋ยวนี้
รักหน่อยนะพี่ครับ
อย่ามายุ่งนะ
น้องบอกว่ารักรักรัก รัก
เนี่ยถ้ากูเป็นพี่กุ้งกูถีบแล้วเนี่ย
มึงมากับกูนะ
ใช่ไงคะใช่ไงพูดไงพูดเฉยๆพูดลอยๆ
วันนี้ก็อยากจะรุน พ่อสุธิราชวัยรุ่น น้องมองดูหุ่นเมื่อเห็น คงเครียดมากใช่ไหม
ทำไม
เพราะว่าแม่ไม่ให้มีเมีย
เฮ้ย โอ้โหบนพูด
อยากจะคึงเขา คลอเคลียอยากจะนัวเนียเน้นๆอย่าคืนทะลึ่งทำอวดดีหรือว่ากุ้งตีไม่เป็น
ทำไม โอ้โห
ใช่ สมพระดูถู ถึงได้ว่าที่ยังไม่มีเมีย
รุ่นนี้แล้วยังไม่เป็นอีกนะแม่ รักเลยนะนะ
มึงไม่รู้ซะแล้วเอวเป็นระวิง
เหรอ นี่
โอ้
เนี่ย
มาพูดเรื่องปองเรื่องปี
โหดูเอวสิแม่
ดูดูเอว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 
มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ทีเนี้ย
ดูสิประสิทธิ์ ทำเสียวไส้ พี่จึงละไว้ปล่อยเว้น
พ่อขา บนพ่อก่อน
มาทำหน้าเซ็กชนะพระเอกประสิทธิ์มายืนตูดบิดปากเบี้ยว
ปากเบี้ยวเลยเหรอ
กระเทยไว้โจทำมาโชว์
กระเจียว
ตายแล้วเจ้าพี่
ใครร้องวะ ใครร้องวะ
หม่อมฉันตัดแล้วนะเพคะ
ท่านพ่อมันว่าเรา
ท่านพ่อพ่อ
โอ้ยพ่อพ่อพ่อ
มาทำโชว์เสี่ยวนอนเส้น
เรียกท่าน
ขอโทษ
มาโชว์ฝีมาโชว์ไฟ
พ่อ
ดูมันมาโชว์ไข่โชว์คน
เอ้าไข่ตัดไป
อุ้ยต่อ
ผู้
ข้าง
ขน
หญิงตูดดำทำสับประดน
แต่พี่เคยเห็นเหรอ
เดี๋ยวจะเอาไฟลน
โอ้โหโหดร้าย
อย่าบอกอย่าบอกนะ
แต่ไฟลนเลยเหรอ
เดี๋ยวจะเอาไฟลน เล่นๆ
อุ้ย
เดี๋ยวดิ
ไม่รู้ไม่บอกว่าชอบแบบซาดิสหนูชอบไฟหนูชอบ
ไม่ไม่ลงก่อนเร็วเหรอ
โอ้โห
เขาลงกรเลน
โอ้โห
เขาล็อกกรเลน
เหรอ
คงคิดว่าสวยแก้มใส เดี๋ยวจะ ตัดไข่แช่เย็น
ตัดไข่แช่เย็นตั้งเลยค่ะ
เอาละ
เอ้า
โดนแน่งานเนี้ยไม่รู้
เฮ้ย ไม่
เร็วๆไหมคะ
ไม่
เร็วๆเอ้า
ใครไปใช้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ทันไม่ทัน
รับไม่ได้ กระเทยรับไม่ได้ รับไม่ได้
มันไม่ทันไวว่ะ
หิวข้าว รับไม่ได้
ไม่น่าไวอย่างนี้เลยไวจริง อ้าวใครวะ ทำไมนอนอย่างนี้เล่า โอ้โห
แต่ละเลวเขาเป็นหัวหน้า
ก็คนนึกว่ามึงนะสิ
ตามต่อ